สวัสดีครับ วันนี้ผมก็ได้ไป ตกปลาหมึกนะครับ ที่เอ้ยตกปลาหมึกที่แสมสารนะครับ แต่ผลปรากฏว่าได้ปลามาสองตัวนะครับ ก็จะเป็นปลาเก๋า ปลาเก๋ากับปลา ปะการังนะครับ ปลากะรังนะครับ ลายจุดสีฟ้าแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำซาซิมิกินนะครับ วันนี้ไม่ได้ตก วันนี้ไม่ได้ไปตกให้มาชมนะครับ ตกเสร็จก็ ไม่ได้ถ่ายวิดีโอไว้เลยครับ ก็เดี๋ยว แต่ว่าเดี๋ยวมาทำซาซิมิสดๆกินกันครับ โอเค เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ วันนี้นะครับ ปลา ได้มาสองตัวนะครับผม เป็นปลากระลังนะครับ ลายจุดสีฟ้ากับปลาเก๋านะครับ เก๋าไอ้เก๋า เก๋าเสร็จโจรนะครับวันนี้ วันนี้ต้องกินแบบสดๆนะครับผม ไอ้เก๋าก็ต้องกินสดๆนะ ครับ ปลาสวยทีเดียวครับทุกคน จุดสีฟ้าเลย ไอ้เก๋าก็จุด อือหือ ไอ้เก๋าไอ้เก๋า เดี๋ยวจะมาทำซาซิมิกินนะครับวันนี้ โอเค นี่ครับ ไอ้เก๋านะครับ เลือดพุ่งเลย กรีดคอให้เลือดไหลก่อนนะครับ เก๋า นี่กินซาซิมินะครับผม นี่ทำละหนึ่งตัว นี่ อาหารหน่อย นี่เลือดพุ่งเลยครับไอ้เก๋า โห ตายละ
สดๆเลย
เย็บไปไหนนี่ อืม สดๆเลยครับผม ยังดิ้นๆอยู่เลยเนี่ย มีดไม่สด มีดไม่สดนะครับ
อันนี้ไม่ใช่การทารุณกรรมสัตว์ใช่ไหม เขากินกันทั่วไปใช่ไหม เรื่องปกติ
กินสิ นี่ครับผม ให้เก่านะครับ ซาซิมิเก่านะครับผม หากินยากนะครับทุกคน นี่
ไม่มีเกล็ดเหรอ
ไม่มี
คือเขากินหนังด้วยเหรอ
ไม่กินเดี๋ยวเอาออกดิ
อ๋อ
เนื้อก่อน อื้อหือ โอ้โหนี่ครับทั้งตัวเหลือเหลือแค่นี้
บ้านๆนะคะ
มือเลอะนิดนึงนะครับ
เสียงตุ๊กแกตุ๊กแก
นี่ สวยๆเลย อ่ะ นี่
ปลานกแก้วหรือเปล่า
โอ้ย ปลานกแก้วของอาจารย์เอ็ม มีดต้องคมนะต้องซื้อมีดใหม่ ขังมาไม่ตายนะ
ครัวบ้านๆไงครัวจานทอง
ครัวซาซิมิ
มีกระเหมาะกับเจ้าของ
อื้อหือ อื้อหือ ต้องสักสิบตัวนะเนี่ย ไอ้ตรงข้างในเราไม่เอานะครับเอาแต่เนื้อนะครับนี่ นี่เรามีโซยุด้วยนะครับ
วาซาบิไง
วาซาบิกับโซยุ น้ำที่ร้านต้องเป็นน้ำทะเลเท่านั้นนะครับ ถ้าล้างน้ำจืดจบกันนะครับ
ทำไมอ่ะ
รสชาติเสียหมด น้ำทะเลต้องตักมาจากทะเลนะครับนี่ครับ
อันนี้ความรู้โดยอาจารย์ทอง
อันนี้คือน้ำทะเลนะครับผม ตักมานะครับ โอเคเดี๋ยวเราเอาตรงนี้ทิ้ง เอาหัวไปวางที่จาน จะกินให้ดูอย่างนี้เลย ไส้เอาทิ้งให้หมด ตรงนี้ทิ้งเลย อันนี้ทิ้ง คีบมัน ทิ้งให้ถูก นี่ได้แค่นี้เก๋า เขาว่ามันเก๋ามันแช่น้ำทะเลได้
นี่ไง
เฮ้ยเอาไปถ่ายมันดิ อ่ะพอกัน และทุกคนครับก็เป็นการเสร็จสิ้นนะครับสำหรับทำซาซิมิ ปลาเก๋าและปลากะลังนะครับ ซึ่งผมไปตก มาจากทะเลนะครับแสมสารนะครับไปตกมา ช่วงประมาณไปประมาณสักสี่โมงเย็นนะครับ ไปถึงก็ประมาณห้าโมงกว่าๆครับก็เย็นแล้วพระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะครับแต่รู้สึกว่าตอนแรกที่จะไปก็คือจะไปตกปลาหมึกแต่ว่าดูจากกระแสน้ำแล้วกระแสน้ำแรงมากก็ คงไม่ได้คงไม่มีหวังกับปลาหมึกนะครับก็เลยหัน อ่าออกมาซื้อกุ้งสดเพื่อ เพื่อไปตกปลานะครับปรากฏได้ปลามาสองตัวก็คือเป็นปลาเก๋ากับปลากระลังนะครับเดี๋ยวนี้จะมากินสดๆนะครับเป็นซาซิมินะครับจิ้มกับวาซาบิและโซยุนะครับผม เดี๋ยว ผมว่าน่าจะอร่อยก็คือยังไม่เคยกินสักสักครั้งนะครับเดี๋ยวจะลองดูครับว่า รสชาติจะเป็นยังไงจะคาวไหมก็คือทำไม่ค่อยเป็นก็คือดูจาก YouTube เอานะครับการแล่การหั่นนะครับของการทำซาซิมินะครับอืม ก็เดี๋ยวไปลองกินกันดีกว่านะครับ ถ้าใครอยากกินก็มาหาผมได้นะครับ ที่ชลบุรีนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปตกแล้วพาไปกินนะครับ ไปไปดูกัน นี่นะครับทุกคน เนื้อสดๆเลยนะครับผมโห เชื่อว่าทุกคนคงไม่กล้าลิ้มลองนะครับ แต่เดี๋ยววันนี้ผมจะมาลองกินนะครับ เดี๋ยวจะมีนะครับวาซาบินะครับผม แล้วก็โซยุนะครับผม นี่นี่ครับผม นี่ครับยังมีหัวอยู่เลยครับผมโห สุดยอดจริงๆนะครับ อืมเนื้อช่ำๆเลย โอเค
ครับ
นะครับ และวันนี้ก็ได้วิธีลงมือนะครับ เป็นการกินซาซิมิ ปลาปลาเก๋าและปลากะรังนะครับ เป็นกินแบบสดๆนะครับ อันนี้ต้องเหยาะเลยปะต้องเหยาะตอนอย่างนี้นะแล้วก็จิ้มวาซาบิเอา หรือว่าเททั้งคู่
เทใส่ถ้วยก่อน
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเทผสมกันปะ
เท ผสมกันอร่อย
ผสมกัน อ่าออกก่อนนะครับ คุณคุณคุณขาวออกก่อนนะครับผสมกันเลยนะครับ
เทก่อน จ้ะใส่เลย
อันนี้ใส่เยอะไหมครับ
คนไทยเรากินแบบนี้แหละผสม
เยอะใช่ไหมครับ
อ่ะพอก่อน
พอก่อนนะ อันนี้จะเป็นอะไรวาซาบินะครับมีที่แกะไหมเนี่ย
วาซาบิ
อือหือ โอ้ไม่มีที่แกะนะครับผมกรรไกรแล้วไงอันนี้แล้วไงอย่าดราม่านะครับใส่หมดเลยปะ
จัดใส่มาก่อน
หมดเลยนะ
อ่ะบีบมา
ต้องมีไอ้นั่นปะ
พอแล้ว
ฮะพอนะ
พอแล้ว
นี่วางนี่นะ
ก็เยอะละอืม
นะครับทุกคนเรามาดูเนื้อปลานะครับ
โอ
เดี๋ยวเราจะลองปลาเก๋าก่อนนะครับ
้
นี่ตอนนี้จะเป็นปลาเก๋านะครับอันนี้หัวนี่ครับทุกคนครับเห็นไหม
เห็น
เห็นนะนี่อืมมาเดี๋ยวลองชิมปลาเก๋าก่อนนะอืมจุ่มลงไปนะครับ ไม่รู้รสชาติจะเป็นเช่นไรนะครับผม
โอ้ ขึ้นจมูกดีจังเลยอย่างเงี้ย
ขึ้นจมูกไหม
เต็มเลยเนี่ย
เหรอ
เต็มช้อนเลยนะ
อ่ะอืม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 
ขึ้นดิ
โอ้โหอืมโอ้โอ้อืมอืมตาไหลอืมอืมแต่เนื้อปลา คือนุ่ม หวาน ไม่คาว แต่ตอนทำจะมีกลิ่น ตอนทำจะมีกลิ่นคาวติดมือ แต่พอกินไม่คาวครับ เป็นหวานนิ่มนุ่มครับ นุ่มลิ้นมาก อือหือเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลอง น้ำตาไหล อันนี้ อันนี้ อันนี้ปลาเก๋า
อ่ะ
อันนี้ อันนี้จะเป็น ปลา ปลากระลัง <coughs> ตัวนี้ ตัวนี้โลละ หนึ่งพันถึงพันสองนะครับ ตัวนี้นะครับ ส่วนปลาเก๋ายังไม่ ยังไม่ได้ดูราคาว่าเท่าไหร่ ส่วนตัวเนี้ย แพงครับ แพงกว่าปลาเก๋า เนื้อ เนื้อจะมีความข้นนะครับ <coughs> นี่ครับข้น
แต่ดูใส่แต่ดูใส่นะ
แต่วาซาบิ โอ้โห โคตรแรงครับ นี่
ก็อย่าไปไอ้นั่นเยอะมันกระจายเดี๋ยวไปเห็นแหละ
นี่ครับ เอาออกมาก่อนคุณขาว อ่ะเดี๋ยวลอง ลองปลา ปลากะลัง
อ๋อ
อือหือ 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 อือหือครับ ต้องบอกว่า เยี่ยม อือหือ เยี่ยมสุดๆนะครับ คือไม่คาวเลย ไม่คาวแม้แต่นิดเดียว แต่ตอนทำจะมีกลิ่นคาว ทำให้ไม่อยากกิน แต่พอกินเข้าไปแล้ว <coughs> ไม่คาวนะครับ อร่อย ยิ่งมากินกับโซยุกับ แล้วก็ไอซีฟู้ดเนี่ย ไอเนี่ย
วาซาบิ
วาซาบิเนี่ย อือหือ
วาซาบิโลตัส
สุดยอดนะครับ แต่ผมจะบอกนิดนึง เวลาเราหั่นปลา ไอ้ตรงขาวๆตรงเนี้ย ต้องหั่นออกนะครับทุกคน
มันเหนียวเหรอ
อันนี้ผมหั่นผิด เนี่ยเนี่ยต้องเอาออก เอาให้ เอาเป็นเนื้อขาวๆเลย
มันเหนียวไง
มันไม่เหนียวเพียงแต่ว่ามัน ไม่รู้นะ <laughs> ยังไงก็ไม่รู้นะแต่ผมแนะนำให้เอาออก
อันตรายนะ
อืม นี่ อันนี้ อันนี้ปลาเก๋า
โอเค
ซาซิมิเก๋า อื้อหือ จิ้ม
แต่ถ้าเกิดจิ้มเยอะมันก็จะดับกลิ่นไหม
จิ้มเยอะดับกลิ่นใช่ไหมครับ
ใช่แล้วก็จะฉุนหน่อยนะ
นี่ครับ อือหือ อื้อหือ อื้อหือ ไม่คาว หวาน นิ่ม นุ่มลิ้น อื้อหือ อื้อหือ วันนี้ตกได้อยู่สองตัว วันนี้กะไปตกหมึกนะครับ ปรากฏว่าน้ำแรงนะครับ หันมา หันมาตกปลาแทนนะครับ เลยได้มาสองตัว อื้อหือ น้ำตาไหลเลยครับเนี่ย อื้อหือ อ่ะ โอเค เดี๋ยวผมขอไป ไปกินดีกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวกินให้ดูอีก อีกสองชิ้นแล้วกัน นี่ ปลา ปลากระลัง อืม ไป search ดูในเน็ตนะครับ โลแปดร้อย เอ้ย โลหนึ่งพันถึงพันสอง อืม จิ้มเยอะไปเลย เอาไหมลูก เอาไหมลูก อ่านะครับ โอเค อืม นุ่มสุดยอด โอเคนะครับ เดี๋ยวผมขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้เพราะได้กินกินไปด้วยถ่ายไปด้วยนานแน่นอน โอเค บ๊ายบายครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า <coughs> เดี๋ยวมาดูว่าผมจะไปหาอะไรกินดิบๆในคลิปหน้านะครับผม
แขกรับเชิญ
อืมนะครับ แขกรับเชิญนะครับผม อืม โอเคครับ บ๊ายบาย ไปครับ บ๊ายบาย ปิ๊ง